สวัสดีค่ะ พบกับสาวแว่ค่ะ ลูกหลานเมืองโหวดใหญ่ไทยร้อยเอ็ดคือเก่าละจ้าพี่น้อง วันนี้นะคะสาวแว่จะพามาเช็คสิทธิ์โครงการเราชนะนะคะ หลังจากที่เราได้ลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยว่าเราได้รับสิทธิ์หรือเปล่านะคะ เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ ห้า กุมภาพันธ์แล้วนะคะ เป็นวันแรกที่เขาสามารถเปิดให้เรา เช็คดูสิทธิ์ของตัวเองนะคะ ว่าเราได้รับหรือไม่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ง่ายๆแค่นั้นเองค่ะ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Google ค่ะ อ่ะ พอไปที่ Google เสร็จแล้วนะคะ ให้พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม นะคะ อ่ะ พอพิมพ์เข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะไปเจอแถบสีแดงแล้วก็แถบสีน้ำเงินนะคะ แถบสีแดงอันนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยลงทะเบียนนะคะ ก็คือให้กดไปที่แถบสีแดง แต่วันนี้เรามาเช็คสิทธิ์ของเรานะคะ เพราะว่าเราลงทะเบียนไปแล้ว ให้เรากดไปตรงแถบสีน้ำเงินนะคะ ก็คือตรวจสอบสถานะผู้ได้รับสิทธิ์นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงแถบสีน้ำเงิน อ่ะ พอกดเข้าไปแล้วนะคะ อ่า เขาก็จะให้เราใส่หมายเลขบัตรประชาชนของเรา สิบสาม หลักนะคะ ใครจำไม่ได้นะคะ ให้ไปหยิบบัตรประชาชนมาดูเลยค่ะ กรอกเข้าไปเลยนะคะ หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลัก เสร็จแล้วนะคะ เราก็กรอกชื่อของเรานะคะ พิมพ์เข้าไปเลยชื่อของเรา แล้วก็กรอกนามสกุลค่ะ พอเสร็จแล้วเลื่อนลงมานะคะ เลื่อนลงมาเขาจะให้ใส่เป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ อ่ะ ใส่ปีพศเลื่อนหาเลยค่ะ ใครเกิดพศอะไร อ่า พศแล้วก็เดือนนะคะ เดือนเกิด แล้วก็วันนะคะ วันที่ค่ะ วันที่เราเกิด อ่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ให้กดตรงปุ่มสีฟ้าค่ะ ตรงตรวจสอบสถานะนะคะ อ่า เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นบอกเลยค่ะว่าเนี่ยท่านได้รับสิทธิ์เราชนะนะคะ อ่ะ พอเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ เขาก็จะบอกนะคะว่า อ่า ครั้งที่เราจะได้รับเงินเนี่ยกี่ครั้งนะคะ แล้วก็วันที่เท่าไหร่บ้างนะคะ แล้วก็จำนวนเงินนะคะ อ่า ที่จะโอนให้เรานะคะ ในแต่ละครั้งเป็นจำนวนเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้สามารถเข้าไปเช็คดูได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ มาบอก อ่ะ วิธีการเช็คสิทธิ์ง่ายๆค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ พบกับสาวแว่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ